กำลังบอกว่าจะไปหาเนี่ย จะพาไปกินของแซ่บให้ลูกสาวทำให้กิน ดูสภาพ
โอ้ยไม่ต้องมาหรอกไม่สบายกันทั้งบ้าน
โอ้ย ดูดิโอ้โหนักเลงนะ
อันนี้จะดู
ต้องมีแผล เห็น
เออ
ขึ้นรถตะลูดเมื่อกี้นี่ โอ้ยอ้าวสรุปว่าแม่ไม่ให้แม่ไป เออ อารมณ์บ้านลูกแม่เข้ายากนะ นัดแล้วยังไม่เป็นนัดบอกไม่ให้ไปดูมันปฏิเสธที่บ้านแม่นี่บอกไม่ให้มามันโผล่อยู่หน้าบ้านแล้วลูกค่อยดูเอาเด้อบุ้ยไม่ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงยายไหมลูก
หลับ
ใช่เหรอ
เหนื่อยแต่ตื่นแต่เช้า
หนูยิ่งโตมันยิ่งพ่อมันคักบอกจัง
แล้วยิ่งคิ้วแตกเลยใช่เลย
แนว <laughs> ดีหัวมันไม่หยองนะแต่ไปดูโตก่อนว่ามันจะหยองไหมถ้าหยองเนี่ยลูกอะไรมันเหมือนพ่อแท้
ไม่หวง
สั่งพ่อมันเด้
ผม
นะ
ผมเหมือนของเราผมเหมือนของยาดา
ยะหัวไม่สรุปแล้วไม่หยองหรอกปานนี้แล้วถ้าหยองหยองนะ
แต่หย่องด้านหลัง
หยอง
ด้านหลังอะเป็นแบบฝอย
อย่าว่านะมันก็ต้องไปดูโตๆกันคลื่นผม
ๆตรงเนี้ยข้างบนเนี้ยไม่หย่องแต่ข้างๆกับด้านหลังอะหย่อง
มันก็มีโอกาสอะสิอย่างนั้นนะเพราะอย่าลืมนะไอ้ตาเอ๋ตาเอ๋ตื่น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 ยายบอกยายจะไปหาแม่บอกไม่ต้องมา
โอ้ย
ตื่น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 
แห้งแล้วแต่วันนั้นโอ้โหลึกเลย
ใช
รอหมอ่ 3 ชั่วโมงมันก็แห้งแล้วตัวหมอก็บอกเออมันไม่ลึกหรอก
อืม
<laughs> เขายังเล่นได้ยังดีดได้
ก็ระวังกันหน่อยลูกดื้ออะนะพยายามหน่อยเราเศษเหล็กสนอกสนิมดีแล้วไปหาหมอเราไม่รู้เพราะล้มเหมือนบอกใส่ขอบเหล็กขยะ
รอ3 ชั่วโมงหมอทำอะไรรู้ไหมล้างแผลแล้วก็แต้มเอยาแดงแค่นั้น
อือฮึ ใช่จริงเออจริงๆแล้วยาฆ่าเชื้อยาแดงบ้านเรานั่นน่ะเด็กอ่ะแต่ก็เราก็ห่วงนะเนาะเห็นเวอะ
สามชั่วโมง ก็ทำอยู่บ้านก็ได้
เพราะวันแรกนะเห็นเวอะกว้างมันเปิดนะอืม
อย่ามันบวมเลย
<laughs> โอ้โหนักเลง
ก็หมอถามว่าอ้วกหรือเปล่าหมอให้ถือไม้นั่นน่ะไม้ที่เขาเอาไว้ดันลิ้นอาตรวจคอใช่ปะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม้เหมือนไม้ไอติมอะ
อืมอืมอะดูหน้าลูก
แล้วหมอก็ให้จับแบบสั้นๆนะนางไม่จับสั้นๆนางไปจับตรงปลายแล้วหมอถามว่าแล้วตอนที่เขาล้มอะหลังล้มอะเขาอ้วกเปล่านี่ก็บอกว่าไม่อ้วกไอ้นี่เอาไม้ล้วงคอเอะเอะ
อืม <laughs> น่าเป็นอืมอืมรู้เรื่องภาษาที่นี่ด้วยเหรอฮะ
คอแข็งเอะเอะ
อืม
ไว้แบบบังเอิญมันเป็นจังหวะพอดีไง
เออกำลังจะอ้วกให้หมอดูเลยใช่ไหม โอ้ยหมาน้อยเออโอเค
ใช่ หมอบอกไม่เป็นห่วงหรอกเพราะเขาเล่นได้เขาไม่ได้อันนี้
เออโอเคถ้าไม่ไปก็โอเคงั้นยายก็ไม่ไปแล้วไม่ได้อะไรเลย
เขาไม่ได้ซึมเขาไม่ได้อะไรไงก็เลยแบบ
อืม
ไม่เป็นไร
อืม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 แล้วพรุ่งนี้ไปโรงเรียนได้ใช่ไหมเนี่ย
ดีแล้วไม่ได้เย็บนะ ก็ไปปกติแล้ว
อืมเก่งแล้วเนี่ยแข็งแรงเริ่มเก่งขึ้นเยอะแล้วเนี่ยเข้าโรงเรียนใหญ่ก็หายห่วงแล้ว
เก่งไม่เก่งก็ปีนสไลเดอร์แล้วนะ
เห็นแล้วอืดอืดนี่นะแล้วปากก็ไม่ดึงออกตุ๊ดนะหันใจเฮือกเฮือกขึ้นอยู่
อืม ก็คือไม่เหยียบไม่เหยียบขั้นแรกนะขึ้นไปก้าวขั้นสองไอ้คนสูง
<laughs> นั่นแหละนะคนจะมึนนำเตรียมตัวเถอะลูกยูอะแต่ละคนนะอืม